สวัสดีครับสำหรับช่างหาเรื่องทำวันนี้นะครับ ก็มีเรื่องให้ต้องทำกันอีกแล้วครับ เพราะว่าเราได้สั่งของนะครับจากแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ที่ขึ้นต้นด้วยตัว L นะ ก็โปรไฟล์ ของ การขายสินค้านะครับ ก็ จะมีครบหมดนะครับ คือตัวนี้จะเป็นแอมป์จิ๋วนะครับ เราสั่งมานะครับ เรากะว่าเราเอามาปุ๊บเราก็จะมาต่อลำโพงใช้นะ ก็ไว้ฟังเล่นๆนะเป็นลำโพง ที่เราเตรียมไว้นะครับ ซึ่งตัวที่เราสั่งนะครับ มันก็จะมี ที่สำหรับเสียบครับอย่างนี้นะ ที่สำหรับเสียบทำได้อย่างนี้นะ แล้วก็จะมี bluetooth นะครับ แล้วก็จะมี วิทยุนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรเลย เป็นแอมป์จิ๋วนะ ในราคานะครับ ในราคาที่เขาโฆษณานะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีหมดครับ มี bluetooth มีตัวเสียบ เอส ดี card แล้วก็ มีวิทยุนะครับ แต่นี่ครับไม่มีครับ จริงๆแล้วต้องคืนสินค้าภายใน เจ็ด วันนะครับ เราไม่มีเวลาว่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะคืนยังไงด้วย เราก็เลยไม่อยากคืนละ ก็จำเป็นต้อง สั่งของเพิ่มนะครับเนี่ย บางทีก็เสียอารมณ์นะครับในการสั่งของ เพราะว่ามันได้ไม่ตรงปกนะ ก็จำเป็นต้องสั่งเพิ่มเพิ่มมานะครับ นี่ก็เป็นโมดูลนะครับ โมดูล โมดูลสำหรับเพิ่มนะครับ เพิ่ม เพิ่ม bluetooth นะครับ แล้วก็ usb นะครับ แล้วก็วิทยุนะครับ อันนี้ก็ สั่งเพิ่มมานะครับ ใช้เวลานานพอสมควรเกือบสัปดาห์นะครับ ซึ่งสั่งจากประเทศจีนนะครับ อันนี้ ราคา ห้าสิบห้า บาทนะครับ รวมค่าส่งเจ็ด เจ็ดสิบสาม บาทนะ รวมทั้งหมด สอง ตัวนี้นะครับ ก็คือในราคา สองร้อยห้าสิบสอง บาท ก็มาดูกันนะครับว่าเราจะต่อได้หรือเปล่าครับ เราจะ ทำเป็นผลสำเร็จหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้อง modify นะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับว่าจะต่อได้หรือเปล่านะ โอเคครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะต้อง ถอดชุดนี้ เราก็จะต้องนะครับ ถอด ฝาครอบออกก่อนนะ ตัวนี้ อันนี้เป็นสายที่เรา ต่อสายไฟไว้นะครับ สายไฟ สิบสอง โวลต์ไว้นะ ตัวนี้ อันนี้นี่เราทำก่อนหน้าแล้วล่ะ ก็จริงแล้วต้องใช้ ใช้ซ็อกเก็ตนะครับ ใช้อะแดปเตอร์นะ ตัวนี้เสียบ เสียบเข้าตรงนี้นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ได้นะครับ แต่เราขี้เกียจนะครับ ก็ใช้เป็นไฟบวกไฟลบเข้าแทนแล้ว จริงทำไว้ก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่ายังไม่มีเวลาทำสักทีนะครับ วันนี้มีเวลาก็ มาทำกันครับ ดูนะครับว่าจะเป็นผลสำเร็จหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ ในการ ติดตั้ง bluetooth นะ ติดตั้งโมดูลนะ ก็ลองดูนะครับ จะได้หรือเปล่า ครับตอนนี้เราก็แกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราก็ได้ทำการจ้ำนะครับ จ้ำสายแล้วก็บักกีนะครับไฟเข้านะครับไฟเข้าสิบสองโวลต์นะ ก็มาเช็คกันนะครับว่าสัญญาณเข้านะครับจุดไหนบ้างนะ ซึ่ง ซึ่งทีแรกทีแรกเราว่าจะจะจะจ้ำตรงนี้นะครับจะบักกีตรงนี้นะครับแต่ว่า เราก็มีวิธีใหม่นะครับแต่ว่าเราลองเช็คเช็คดูก่อนนะ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นกาวนะครับชุดนี้ ตัวนี้น่าจะเป็นกาว นะครับกาวถึงกันนะครับระหว่างด้านซ้ายกับด้านขวานะครับ แล้วนี่ก็น่าจะเป็นด้านซ้ายนะ นี่ก็เป็นด้านซ้าย สำหรับโมดูลนะครับมันก็จะมีทั้งหมดนะครับที่ให้มานะครับ ทั้งหมดหกเส้นนะครับ หกเส้น สีแดงนี่เป็นไฟบวกนะครับสีดำนี่เป็นไฟลบนะครับ ส่วนสีสีสายนี่ก็คือ สีแดงนะครับสีแดงถ้าหันมาตามหนังสือตามตัวหนังสือนะครับที่เราอ่านได้นะ พลิกดูด้านหลังนะครับก็คือตัว ตัวซ้ายนะครับก็จะเป็นสัญญาณ R R ก็คือทางขวานะครับ อาร์ โอ ขวา ส่วนตัวกลางนะครับก็เป็นกาวนะครับกาว ตัว ตัวที่มีตัวหนังสือนะครับยาวๆ ตัวนี้เราพลิกดูแล้วก็จะเป็นด้านขวานะครับ ส่วนตัวกลางนะครับกาวก็จะเป็นสีแดง สีแดงขีดยาวเงี้ย เนี่ยสีแดงขีดยาวตัวกลาง กาวแล้วก็ แล้วก็ด้านซ้ายนะครับ แอล โอ นะครับก็จะเป็น ตัว X นะครับสัญญาณตัว X นี่ ตัว X ตัวนี้ก็เป็นสัญญาณวิทยุนะครับ เดี๋ยวลองมาต่อดูนะครับว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า ทีแรกว่าจะบักกีนะครับก็เอาสัญญาณสัญญาณ สัญญาณตัวนี้นะครับ เข้าที่ ที่ซ็อกเก็ตเสียบนี่นะครับเป็นเป็น audio input นะครับ audio input ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว R นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว L ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็จะเป็นกาวครับคือสามเส้นนะครับ ปักกีที่นี่เลยแต่ว่า คิดไปคิดมานะครับเราจะไปปักกีให้มันยุ่งยากทำไมนะ พอดีไปเจอ ตัวนี้นะครับเป็นแจ็คเสียบนะครับแจ็คเสียบพอดีเลย เสียบ เสียบพอดีเลย ก็ไม่ต้องไปบักกีนะครับ จริงตัวนี้ก็ไม่ต้องบักกีนะครับไฟสิบสองโวลต์อันนี้เราก็ หาแจ็คไม่ได้ครับก็เลยต้อง เดี๋ยวลองต่อพ่วงกับแบตดูดูนะครับว่ามันจะใช้ได้ปะ เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวต่อเลยครับต่อต่อเข้ากับ สามเส้นนี้เลยซ้ายขวาแล้วก็กาว ก็โอเคครับเดี๋ยวขอเวลาต่อก่อนดูนะครับว่าจะใช้ได้ป่ะ คิดช้าไปหน่อยครับเปิดฝาครอบไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวลองเทสดู โอเคครับ เดี๋ยวลองชั่วคราวก่อนนะครับ ชั่วคราวก่อน เดี๋ยวเรามาจัดระเบียบสายไฟอีกทีเนี่ย ก็ไม่ให้เขาช็อตกันเป็นใช้ได้นะ ดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่านะ นี่เราก็ มาต่อไฟครับ ไฟเข้านะครับ มาทีแรกก็งงๆครับ ก็ไม่ค่อยเข้าใจนะ ซื้อมาอยู่นานครับ เราไม่มีเวลา ไม่มีเวลาที่จะมา ติดตั้งนะครับ ไม่มีเวลาที่จะมาทำตรงนี้ วันนี้พอมีเวลานะครับ ก็มาลองดูนะครับ ลองเทสไฟเข้าดูนะครับ ยังไม่ได้ต่อโมดูลนะ เทสไฟเข้าดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหม โอเคครับ ไฟเข้าแล้วครับ อันนี้ก็ต่อระบบเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาเทปพันแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก็มาต่อลำโพงกันนะ ก็มาลองเทสดูนะครับว่ามันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะ ลองดู ก็ก็มีรีโมทมาให้นะ ให้ดูว่ามีทันไหม ถ่านไม่มีนะครับ ต้องหาซื้อซื้อถ่านใหม่ ก็ไม่ต้องใช้ ลองดูดิ มาจากประเทศจีนครับ ถ่านไม่แถม ถ่านไม่แถมมาเนี่ย โอเคครับ ตอนนี้ก็ไฟเข้าหมดทุกอย่างนะครับ อันนี้เราก็ ยังไม่ได้ต่อสัญญาณ bluetooth เข้านะครับ เรามาลอง ลองตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวเสียบช่อง usb นะครับ เป็นทำไดนะ ก็โอเคครับ ก็ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ไปเสียรู้เปิดฝานี้นะครับ จริงไม่ต้องนะครับ ใช้สัญญาณ audio in ตรงนี้นะ ใช้ได้เลย เราก็ไปดูหลายๆคลิปนะครับ เราก็เห็นเขาบักกีนะครับ เราก็นึกว่า จะต้องบักกีไปไปมาๆนะครับ เดินไปเดินมาก็ไปเจอแจ็คเสียบเนี้ย ทีแรกทีแรกก็หาไม่เจอ พอไปเจอแจ็คเสียบตัวนี้นะครับ ก็โอเคครับ ก็ใช้ได้เลย ก็ไปหาตัดมานะ ของเก่านะครับ ของเก่า โอเคครับใช้ได้ อันนี้ ช่องเสียบ usb ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวมาลอง bluetooth กันนะ ลองสัญญาณ bluetooth ดู ก็กำลังจับคู่กับกับอุปกรณ์ก่อนนะ ก็โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้ง bluetooth เรียบร้อยนะครับ ก็จะส่งสัญญาณนะครับ bluetooth จากมือถือนะครับ ซึ่ง หาเพลงที่มันไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวจะใช้เพลงลิขสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวก็จะมีปัญหานะ นี่ก็โอเคครับ ก็ได้แล้ว ลองดูนะครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing
ก็โอเคครับสำหรับแอมป์จิ๋วนะครับ เดี๋ยวมาลอง ทาง วิทยุกันบ้างนะครับ ก็มีสัญญาณเข้านะครับ แต่ว่ามันอยู่ในพื้นที่อับนะครับ เป็นพื้นที่อับก็รับสัญญาณไม่ค่อยได้นะครับ สแกนดู นี่ก็น่าจะได้นะครับ แต่ว่าสัญญาณมันมันอับสัญญาณครับที่ตรงนี้ หลังจากที่เราประกอบเสร็จนะครับ เราก็ มาเจอตัวนี้นะครับ เป็นกล่องของ พี เอส ไอ นะครับ เราก็จะเอากล่องเปล่าๆเขานะครับ เอามา ใส่ตัวโมดูลตัวนี้นะครับ แล้วก็เอา หินเจียนะครับ เจียออกแล้วก็ทำตัวล็อกนะครับ แล้วเก็บ เดี๋ยวก็แกะไส้ในออกนะตัวนี้ เป็นกล่อง พี เอส ไอ นะครับ ที่มันไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เก็บ เก็บมานะครับ เพราะว่าหาตัวยึดไม่ได้นะครับ ต้องหาตัวยึดให้เขานะครับ แล้วก็วางมันจะได้วางสะดวกนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวขอทำแป๊บนึงนะ ใกล้เสร็จแล้ว ก็เป็นแอมป์จิ๋วนะครับ ลำโพงนี่ก็เป็นลำโพงเก่านะครับ มาติดตั้งนะครับ ใช้แบตเตอรี่เอา สิบสองโวลต์ ก็ใช้งานได้ครับ เสียงก็โอเคอยู่ นี่ก็เปิดใช้ bluetooth นะครับ โอเคครับ ใช้ได้ เอส ดี card ก็ใช้ได้นะครับ คือตัวนี้ใช้ได้หมดแล้วครับ ก็โอเคครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่างหาเรื่องทำนะครับ ได้มีคลิปดีๆนะครับ เกี่ยวกับงานด้านช่างนะครับ เกี่ยวกับงานทำอะไรก็ตามนะครับ ที่เราได้ซ่อมได้สร้างได้ประดิษฐ์กันขึ้นมานะครับ หรือว่ามีเทคนิคดีๆอะไรนะครับ เราก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งกัน เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็เอาไปใช้งานกันครับ อันนี้เราก็ใช้แบต สิบสองโวลต์ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting?